ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณพ่อก่อนนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างพ่อช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
อ่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเราอยู่กับลูกตอนเย็นมาต่อข้าวให้ไข่ที่วันไหนที่ไม่ได้รับสายก็จะอยู่กับเราไข่ในหลังบ้านนั่นแหละ
โอ้อยู่เล้าอยู่เล้าไก่
มันได้ยิน อ่าลูกลูกนอนอยู่กับเตียงแล้วมันไปไหนไม่ได้ครับ
โอ้ลูกลูกคุณพ่อ ป่วยเหรอครับผม
อ่ามันเป็นติดติดเตียงตั้งแต่อายุเก้าขวบนะครับ
โอ้แสดงว่า
อยู่สองคนพ่อลูก
แสดงว่าพ่อเลี้ยงตลอด
อยู่สองคนลูก
ตั้งแต่กี่กี่
เราเลี้ยงตลอดตั้งแต่ไปกรุงเทพยี่สิบกว่าปีแล้วไปพิษโลกอีกหกปีแล้วพักพิษโลกมาอยู่เพชรบูรณ์หมดเลยเนี่ยยายามาหมดอ่ะ
ครับผม
แต่สังขารไปไม่ค่อยไหวขึ้นรถก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าอสมต้องบอกอสมไปเอายาให้ที่พิษโลกกับเพชรบูรณ์
ครับ
ยายหมดแล้ว
อ๋อ โอ้แสดงว่าคุณพ่อ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
ฮะ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
ทำเสร็จเมื่อกี้อันนี้เป็นสูตรของคุณพ่อหรือว่าสูตรล่างของ
ก็ยังยังไม่มาเลยเจ้านั้นยังไม่มาเลย
อ๋อสูตรสูตรที่ว่าถูกทุกงวดนั่นเหรอครับ
เออเพื่อนกันยังไม่มาส่งเลยแต่คิดว่าคงจะตัวเดียวกันเยี่ยมเยี่ยมรู้แล้วว่ามีห้าตัวเดียวกัน
มีห้าตัวเดียวกันแต่ว่าของพ่อนี่เป็นสูตรบนใช่ไหม
ห้าตัวเดียวกัน สุดล่างสุดบนเพราะงวดนี้
โอ้มีมีทั้ง
ยิงยาวเลยสองดอกคู่
มีทั้งล่างทั้งบน
วันนี้เอาของเจ้าของทั้งบนและทั้งล่างด้วยล่างเล่นห้า
โอ้ข้างล่างเล่นห้า
แต่เขามาถ้าเขามาที่จะถูกไปใหม่ถ้าตัวนั้นมาถ้าตรงของเราก็แล้วไป
<laughs> ครับ
ถ้าไม่ตรงของเรานี่ก็เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนเอาสามตัวนั้นใช้ก่อน
ก็ก็คือว่าของเขานี่คือเป็นเลขล่างเหรอครับคุณพ่อ
เลขล่างตัวเดียวล่างอย่างเดียวมีสิบสองคู่อย่างว่าเนี่ย
ล่างอย่างเดียวมีสิบสองคู่ไม่เคยหลุดเลย
ไม่เคยหลุดหกงวดเจ็ดงวด ศูนย์ตัวศูนย์ก็หนีทั้งคู่ไม่ได้สักคน
โอ้ ครับ
ยืนเจ็ดสามก็เจอกันอีก
ครับผม
แล้วก็ อะไรแปดสามสามแปดเจอกันอีก
ครับ
คุณพ่อไม่มีตังค์ถ้าคุณพ่อมีตังค์อย่างคนอื่นแล้วก็โอ้ยจะซื้อ อะไรก็จะได้ไม่ให้ลูกกิน
ใช่อยู่นะพ่อเนาะทุนน้อยบางที
เพราะว่า กลัวลูกจะอดจะอยากเราไม่มีใครไม่มีพี่มีน้องสองสามคนแค่นี้เอง
ครับผม
อยู่สองคนพ่อลูกก็อยู่นี่หัวไร่ไปนานี่เนี่ยมาปลูกกล้วยขายอยู่เนี่ย
ครับ
ปลูกกล้วยก็เลี้ยงไก่
โอ้
แต่ใจแป๊บแดงค่ำนิดนึงละสายตาไม่ค่อยดี
เลี้ยงไก่ด้วย ครับอายุเท่าไหร่นะคุณพ่อขออนุญาตถามนะครับผม
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสิบสอง โอ้ยเสียงยังหนุ่มๆอยู่เลย
ครับ สายตาก็ใส่แว่นตาก็ไม่ได้
ครับ
เขานัดจะตัดแว่นก็ไม่ได้สักที
สูตรนี้คือเราเรียนมาเองเหรอครับ
ทางพตเขามานัดจะตัดแว่นก็ไม่ได้อะไรครับ
สูตรนี้เราเรียนมาเองเหรอครับผมศึกษาเองเหรอครับ
ก็เคยบอกกับบอไปรอบนึงแล้วว่าตั้งแต่พ่อบวชเป็นพระอยู่นู่น
ครับ
กับหลวงตามั่งอาจารย์มั่งเคยศึกษาไปกันมาตลอดครับ
ครับ
ศึกษามากันตลอดเมื่อก็ ก็เคยดวลกับอาจารย์เจ้าวาดมาแล้วคนละแข้งถึงกันนี่แหละแต่อาจารย์แพ้สองงวดอาจารย์ยอม
อ๋อดวลเลขนี่ใช่ไหมพ่อ
ครับดวลเลขนี่แหละอาจารย์ก็ว่าของอาจารย์เก่งสิบงวดเก้างวดแต่เราก็ไม่ปากนะ
ครับ
เอาลองคนละงวดกันตัวนี้ ของกันการแพ้สองงวดการยอมเลยไม่สู้
โอ้ไหนบ้างครับผม
แล้วเสร็จเมื่อกี้เนี่ยแต่ของเขายังไม่ได้นะเขายังไม่ส่งมาเลยเพราะว่าตานะเขาบอกว่ายังไม่ได้เขียนอีกว่ารอสักวันสองวันก่อนงั้น
ครับ ครับผม
หรือก็จะส่งเนื้อก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่า มันจะมีน้องชายเขาส่งมาจากกรุงเทพหรือเปล่าผมไม่รู้นะตัวนี้ไม่ไม่สนิทกับเขา
ครับ
เขาก็เป็นคนกรุงเทพที่มาอยู่กับเมียเขาที่เนี่ยไม่บ้านเขา
ครับผม
แต่ตัวนี้
ครับพ่อ
สองตัวบนสองตัวบนสองตัวบนก่อนน้ำจิ้มก่อน
วิ่งวิ่งอะไรครับพ่อครับงวดนี้
วันนี้ก็หลักร้อยก็ศูนย์กับหนึ่งอ่ะเปลี่ยนแปลงมาใหม่เลยนะศูนย์กับหนึ่งอ่ะหลักร้อยอ่ะ
ร้อยศูนย์กับหนึ่ง
งวดแล้วไปศูนย์กับห้าวะ
ครับ
ศูนย์กับห้าทำไมงวดที่แล้วเนี่ย
จำไม่ได้นะครับพ่อ
โอ้ดูใบปลิวดูสิพอพกใบปลิวมาด้วยทุกครั้งมันจะลืมพ่อก็ยังลืมเลย
ครับ
อ่าทีนี้มันมีอยู่ว่า อ่าสองตัว
ครับ
อ่าสองตัวก่อน
บนนะพ่อเนาะ
ล่างล่างครับก่อน
เอาล่างใช่ไหมครับ
อ่าล่างจะออกก่อนบน
เอาล่างครับ
บนมาที่หลังล่าง
ครับ
อ่า ล่างได้แก่วันนี้หมายเลขห้า
ล่างวิ่งห้าเหรอครับ
ครับ
ครับผม
ล่างวิ่งห้าได้แก่ ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง
ห้าแปด
ห้าแปด
ก็หกแปด
หกแปด
มีสี่หางนะ
สี่หางครับล่างครับ
เน้นหนึ่งหางคือห้าสอง
ห้าสอง
แต่ห้าแปดเป็นรอง
ห้าแปดคือรอง
หกสองกับหกแปดเป็นด้วยเขา
ครับ
เป็นตัวกัน
ครับผม
อ่าไปเนาะ
ครับ
อันทีนี้มันมีเลขสามตัว
บนใช่ไหมทีนี้
สามตัวได้แก่ มันมีคู่สองตัวบนอีกวันเนี้ยถ้ามันเข้าเหมือนงวดที่แล้วก็ได้อยู่งวดแล้วมันเข้าคู่เดียวมันงวดแล้วตกรอบก็พ่อพ่อพ่อไม่ถูกไงงวดแล้วมันตกรอบมันมีสาม สามมันจะอยู่อยู่หลักหน่วยติดตัว แต่เข้าตัวเดียวพอแล้วเนี่ย
ครับ
เข้าสามตัวเดียวแปดอยู่นู่นสามอยู่นี่คนละมุมเลย
ครับผม
วันนี้สองกระบวนได้แก่เจ็ดสอง
เจ็ดสอง สองตัวบน เจ็ดสองครับ
แปดสอง
แปดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดสาม
แปดสาม
อย่าลืมหลักร้อยหนึ่งกระสุนลงไปใส่
อ๋อ เอา เอาศูนย์กับหนึ่งลงไปใส่ในนี้
ลงไปใส่เลย
บนวิ่งเจ็ดใช่ไหมครับพ่อ
ทีนี้มีตัว อะไรนะอะไรนะ
บนวิ่ง บนวิ่งอะไรครับ
บนน่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งกับแปดเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับศูนย์น่ะ ศูนย์กับหนึ่งน่ะตัวเนี้ย
หลักสิบใช่ไหมพ่อ
หลักร้อยอ่ะหนึ่งกับศูนย์
ไม่ เอออ๋อหลักหลักหลักสิบมีไหมพ่อหน่วยสิบเนี่ยครับ
หน่วยเจ็ดนี่แหละมันจะเป็นเจ็ดเป็นตัวยืน
เจ็ดยืนเนาะ
อ่าเจ็ดยืน
หน่วยสิบ
เออเจ็ดยืนหรือเจ็ดสองเป็นคู่แรก
ครับ
อืม
หน่วยสิบคือเจ็ดนะครับหลักร้อยคือศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์ก็หนึ่งเจ็ดก็สองแปดก็สอง
เน้นคือเจ็ดสองเหรอครับพ่อ
นั่นเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามกับแปดสามเป็นคู่รอง
เจ็ดสามแปดสามเป็นตัวรอง
อืมอันนี้
ครับ
ลองไปสักสองคู่ได้ไหมเอาตัวเต็งไปเนี่ย
ได้ครับพ่อ
เนาะ
ครับ
ศูนย์แปดสอง สามตัวเด้อ
ศูนย์แปดสอง
ครับ
ครับ
ศูนย์แปดสองแล้วก็ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ตัวกันมีแค่นี้เอง
ครับเลขสามตัวนะพ่อเนาะ
สามตัวแต่แต่แต่ตัวนี้พอต้องไปใส่แล้วว่าระหว่างศูนย์เจ็ดสองที่สองตัวบนนี่นะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดสองก็หนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
แล้วก็หนึ่งแปดสองแล้วก็ ศูนย์แปดสอง ต้องจับไปอย่างนี้นะ
ครับก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี จับเอานะพ่อเนาะให้เขาเอาเลขหลักร้อยมาใส่ข้างหน้าเนาะ
สองตัวนี้เป็น เป็นเป็นคู่สองตัวบน
ครับ
หลักร้อยคือศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
เอฟ ซี คงจะเข้าใจเนาะ
เข้าใจอยู่ครับพ่อ
เออ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องชาวเพชรบูรณ์หรือชาวหล่มสักและ ต่างๆก็ขอสิ้นปีใหม่ในปีนี้พ่อขออวยพรให้ทุกคนโชคดี
ครับผม
ถึงเราจะทุกข์ไม่เป็นไรให้คนอื่นสุขเราก็ภูมิใจแล้ว
ครับ <laughs>
เราปรารถนาดีของทุกคน
ครับผม
คนที่ให้เลขไปเนี่ยเขาไม่หวังส่วนตัวหรอกครับมีจะให้ เอฟ ซี ได้ดีทั้งนั้นแหละครับ
สาธุครับพ่อครับ
ก็ไม่เคยไม่เคยจะเก็บของใครหรอกไม่เขาเขาวันนั้นที่ที่ เอ่อที่บอกเขาถูกไปจังหวัดร้อยเอ็ดแต่เขามาซื้อกล้วย
ครับ <coughs>
เขาถามว่าพ่อหนูได้หกหนึ่งมาแล้วเอาตัวไหนใส่ นะ
ครับ
ทีนี้ก็บอกพ่อว่ามันมีอย่างนี้พ่อจะดูคู่คู่อะไรคู่หกหนึ่ง
ครับผม
พอเรียกจับคู่ของพ่อมีหกหนึ่ง หกหนึ่งตัวนี้คู่เสียกมาตั้งแต่บวชเป็นพระ
ครับ
หกหนึ่งตัวนี้มาพ่อก็บอกว่าสองหกหนึ่งบัวเลขเอ้าสี่ร้อยคูณสี่ร้อยเลยบอกเขางั้น
โอ้โห
สามหกหนึ่งนี่ก็สองร้อยแล้วก็สี่หกหนึ่งก็ สองร้อยแล้วก็หกหกหนึ่งเอาร้อยเดียวบอกเขางั้น
งวดเมื่อกี้ใช่ไหมพ่อ
ว่าปีกายเนี่ยเขามาซื้อกล้วยใหม่ๆเนี่ย
โอ้มันอ๋อมันมันมันออก
เขามาจอดบ้านแล้วมาถามซื้อกล้วยพ่อไงเขาก็เลยบอกเขาถามว่า หนูนอนรีสอร์ทไม่เคยนี่พ่อ หนูมีคนเท่า
พ่อเนี่ยเข้าบ่อยไหมพ่อครับชุดสามตัวเนี่ยครับผม
แล้วตลอดชีพเหรอ
แบบแบบที่พ่อเคยบอกไปอย่างนี้
ไม่ตลอดชีพพอพอยกเลยที่บอกว่า
ค่ะ
พอก็ลองไปดูไอ้แปดสี่สามวันที่แล้วเป็นไหมเต็มเต็มเนี่ย
โอ้เต็มเต็มเลยพ่อ
ถ้าตัวนี้ ถ้าแปดกับสามไม่ได้อยู่ตะกันเนี่ยพ่อจะลงเต็มเต็มตัวนี้มันลงไม่ได้เพราะแปดคู่สามไม่เคยออกสักทีตั้งแต่พ่อซื้อมาชั่วชีวิตเนี่ย
ครับ
เออชั่วชีวิตพ่อจนจะจบอยู่แล้วแต่ทีนี้แปดกับสามพอมันเป็นหลักท้ายเลขท้ายสองตัวสองตัวล่างใช่ไหม
ครับ
แปดกับสามไม่เคยมาแล้วพ่อไม่เคยซื้อด้วยแปดกับสามที่จะคู่กันเลขเลขหลักร้อยเออหลัก หน่วยล่างสิบล่างจะมาจากกันพ่อไม่เคยซื้อ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีประวัติในค่ายเลยเคยเคยดูอยู่เนี่ยเคยเคยเล่นเคยซื้ออยู่บ่บ่เอา
แต่ว่าในสูตรมีอยู่นะพ่อเนาะแปดสี่สาม
เต็มเต็มแหละเบอร์แถวที่สามไง
ครับผมแปดสี่สามมีอยู่ครับ
แถวที่สามเนี่ยแต่ทีนี้พ่อไม่ซื้อเพราะว่าอะไรมันแปดกับสามมันเป็นสองตัวล่างมันเต็ม
ครับ
มาไม่ได้ ความคิดของพ่อนะแต่ทีนี้มันออกได้เพราะว่าโอ้โหเลขสูตรมัน เราเลขสูตรตัวนี้ก็ไม่เข้าที่ อ่าเพราะว่าแปดหลักร้อยมาที่นี่สามมันอยู่หลักหน่วยมันคล่อมกันตัวนึงเลยไม่ถูกนะ
ครับผม
เออก็ได้สามไปหนึ่งเก้าสามเลยตัวนั้นน่ะคล่อมตัวนั้นตัวเดียว
ครับ
งวดนี้ ก็ เออมันมีตัวย่อมย่อมอยู่ตัวนึง
ตัวไหนพ่ออย่าลืมนะครับนี่
มันมีสะกิดใจอยู่สองตัวนี่เนี่ย
ตัวไหนพ่อบอกมาเลยครับ
หลักร้อยศูนย์กับหนึ่งนะที่จะบอกเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวดูดูสูตรตัวนี้ก่อนนะเออ
ครับผม
มันสูตรตัวนี้ตัวนิ่งเลย ถ้าอย่างนั้นให้อปอลงคนเดียวแล้วว่าลองลองซื้อดูก่อนไม่ต้องซื้อ มือหนักมือไรเดอร์เบาๆไปก่อนก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันมันเป็นตำนานของเขาเป็นตำนานของเรา
ครับ
ดูก่อนดูหลักศูนย์อยู่ไหนหาไม่เห็นนะตามไม่ค่อยดีวันเดี๋ยว
<laughs> โอ้พ่อยังสายตาดีอยู่นะครับนี่
อ่าดู ดูหลักศูนย์เอาหลักศูนย์ก่อนจะดูจะเล่าให้ฟัง
ครับ
หลักศูนย์มันจะมีศูนย์เจ็ดหก
เขียนด้วยไหมพ่อเขียนไหมครับนี่
เขียนเลยเขียนเลยแล้วพอไปดูสูตรสามสิบหกเบอร์ด้วย
กี่หางครับพ่อครับ
มันจะมีมันจะมีหลักศูนย์อยู่ สองหาง
ตัวไหนครับพ่อ
ศูนย์หกเจ็ดกับศูนย์เจ็ดหก
โอ้ศูนย์หกเจ็ดกับศูนย์เจ็ดหกโอ้ยเขากลับเอาก็ได้นะพ่อเนาะ
อ่าตัวนี้นะแต่ศูนย์เจ็ดหกเป็นอาชีพแต่ศูนย์หกเจ็ดเป็นมวยรอง ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อ่าเพราะว่าเจ็ดจะอยู่หลักสิบ
อันนี้คือตังหงิดใจใช่ไหมครับพ่อตังหงิดตังหงิดอยู่ใช่ไหม
มันมีอยู่ตัวนี้มันไอ้สูตรตัวนี้มันมันจะค้นขึ้นหูอยู่เนี่ยมันให้เจ็ดเป็นหลักสิบตัวเนี้ย
ครับผม
แล้วก็จับหลักหนึ่งอีก
ครับ
หลักหนึ่งนี่ก็ตัวเดียวกันขอแจกแค่เบอร์เดียว
หนึ่งเจ็ดหกเหรอพ่อ
ให้พี่น้องเอฟ ซี ตัวตัวไปเลย ตัวไหนอีกเนาะเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนเออดูก่อนโอ้ตาลายเยอะ
หนึ่งเจ็ดหกใช่ไหมครับพ่อ
ดูหนึ่งก่อน หนึ่งเจ็ดหกเป็นมวยอาชีพ
ครับผม
หนึ่งหกเจ็ดเป็นมวยรอง
ครับ
เปลี่ยนเจ็ดกับหกอยู่คนละขากันปิ้นไปปิ้นมาคว่ำไปคว่ำมา
โอเค ครับผม ก็มีเพิ่มแค่นี้นะพ่อเนาะ
หนึ่งหกเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหก ก็จะให้เบอร์เดียวนั่นละ
ครับผมก็เป็น สูตรคำนวณนะพ่อเนาะ
สูตรนี้นะสูตรสามสิบหกเบอร์ของเราเนี่ย
ครับผมเป็นแนวทางนะครับเอฟ
เออ
ซี ครับ
แล้วพอพิจารณาดูเด้อตัวนี้ว่ามันจะเป็นตามที่เขียนไปหรือเปล่าตรงนั้นแหละดูตัวนี้เอา
ครับ ครับผม
บางทีตัวกลางมันจะออกเป็นตัวท้ายบางทีตัวท้ายออกเป็นตัวกลางมันจะมีบ้างแต่ทีนี้
ก็คือกลับด้วยนะครับ
ตรงมันมันมันบ่อยกว่ากันมันออกบ่อย
อืมครับผมเอาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
สลับไว้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม